สวัสดีค่ะ วันนี้เราจะมาทำกระทงวันลอยกระทงนะคะ นี่นะคะ อุปกรณ์ก็จะมีทำง่ายๆนะคะ จากคลิปที่แล้วนะคะ เราทำเทียนหอมแล้วนะคะ เทียนหอม ของชำร่วยนี้ทำด้วยกันหมดเลยนะคะ ใช้อุปกรณ์เดียวกันหมดเลยนะคะ อันนี้เราจะมาทำกระทง ด้วยเทียนหอมนะคะ โดยใช้ เหมือนเดิมอะค่ะซิลิโคนตัวนี้ค่ะ ตัวแบบซิลิโคนนะคะ ทำง่ายๆเลยอันนี้นะคะ ไม่ต้องยุ่งยากนะคะสวยงามด้วยนะคะ แล้วก็กระทงเราจะใช้ตัวนี้เป็นฐานรองนะคะ เป็นกาบหมากนะคะนี่นะคะ กาบหมากขนาด5นิ้วนะคะ กาบหมากขนาด5นิ้วนะคะอันนี้ก็คือ อันนี้เป็นเทียนหอมที่เราผสมสีแล้วก็ใส่น้ำหอมลงไปแล้วนะคะ ก็คือตามคลิปที่เราเคยทำคลิป เทียนหอมนะคะ ส่วนผสมมีตามนั้นนะคะ ไปดูในคลิปการทำเทียนหอมได้นะคะ นี่เราแบ่งออกมานะคะ เพื่อจะทำ กระทงนะคะ นี่นะคะ อันนี้เราผสมสีเรียบร้อยแล้วนะคะ แล้วเราทีนี้เราจะมาเทใส่แม่พิมพ์นะคะ ใส่แม่พิมพ์นะคะ ใส่แม่พิมพ์อันนี้เนาะ นี่นะคะ แม่พิมพ์นะคะ อันนี้ เป็นแม่พิมพ์ดอกกุหลาบนะคะ นี่นะคะ แม่พิมพ์ดอกกุหลาบอันนี้ คือเราปล่อยไว้นานเกินไปมันจะเย็นแล้วนะคะ เราต้องรีบตักใส่แม่พิมพ์นะคะ จริงๆเทใส่ตอนร้อนๆเลยนะคะ อันนี้ มันจะเย็นแล้ว เราต้องรีบเทนะคะ ถ้ามันเย็นเราก็สามารถไป อุ่นให้ร้อนได้นะคะ โอเคพอได้อย่างนี้แล้วนะคะ เราก็รอให้มันเย็นนะคะ นี่นะคะเตรียมไว้มีสองสีนะคะ สีฟ้ากับสี ออกสีชมพูนะ ใส่แม่พิมพ์ตรงนี้นะคะ นี่นะคะหลังจากที่เราเทแล้วเราก็รอให้แม่พิมพ์มันเย็นนะคะรอให้เทียนเย็นนะคะ เราก็เตรียม กระทงไว้เลยนะคะนี่เป็นฐานกระทงนะคะ ใส่น้ำเทียนลงไปนะคะ นี่ค่ะ วันวาเลนไทน์แล้วก็สามารถทำเป็นเทียนหอมวันวาเลนไทน์ได้นะคะ สามารถดัดแปลงเป็น ใช้ในงานต่างๆได้เยอะนะคะ นี่นะคะจุดได้ทั้งวันเลยนะคะนี่นะคะ อันนี้เราก็รอให้มันเย็นเนาะทีนี้เราก็จะมาเตรียมฐานกระทงนะคะ ใส่เหรียญนะคะ เตรียมเหรียญนะคะ นี่นะคะ ไส้เทียนนะคะ อันนี้คือเหรียญนะคะ เราจะมาใส่ไส้เทียนนะคะ ตัดไส้เทียนนะคะประมาณ2นิ้วนะคะ นี่นะคะ2นิ้ว นี่นะคะ ได้แล้วก็ใส่ ลงในฐานไส้เทียนนะคะนี่นะคะ หักปลายนิดนึง แล้วเราก็เอาไปจุ่มลงตรงนี้นะคะ เพื่อเป็นทำเป็นไส้เทียนนะคะ จุ่มลงไปเลยนะคะ โอ้ตาย ไม่ได้ เพราะมันเย็นตัวนิดนึงแล้วก็เอาเทียนลงไปนะคะ ให้มันตั้งได้อย่างนี้นะคะ มันเย็นตัวลงแล้วแล้วก็เอาไส้เทียนลงไปนะคะ นี่นะคะหาไม้ยึดไว้อย่างนี้นะ ถ้ามันจะล้มนะคะ ตั้งไว้ตรงกลางนะคะ ทีนี้เราก็มาแกะ ตัวนี้นะคะ เทียนหอมที่เราใส่แม่พิมพ์ไว้นะคะอันนี้มันแข็งแล้วนะคะ คือมันเย็นตัวแล้วนะคะแล้วก็แกะออกมานะคะ นี่นะคะ สวยงามมากเลยนะคะ เราต้องการให้มันสีนวลๆออกนวลๆอย่างนี้เราก็ผสมสีขาวไปด้วยนะคะ มันจะสวยงามมากเลยนะ ถ้าเอาสีที่มันเป็นสีของมันแล้วมันจะเข้มเกินไปเราต้องผสมสีขาวไปด้วย นี่นะคะ อันนี้เราเทชมพูด้วยนะคะ เทสีชมพูลงไปด้วยนะคะ เพราะว่าเราทำสองสีเนาะ เทตอนที่มันยังร้อนอยู่นะคะ ก็จะออกมาสวยงามมากเลยนะคะนี่ สีฟ้าเทตอนมันจะเย็นแล้วก็เลยออกมาไม่สวยเท่าไหร่ นี่นะคะ รอให้มันเย็นตัวนะคะ นี่เราก็อันนี้สีชมพูใส่แม่พิมพ์ตัวนี้ลองแกะดูนะคะ เย็นแล้วนะคะตัวนี้นะคะ นี่นะคะ ออกมาสวยงามมากเลยนะคะ ตัวนี้นะคะ นี่นะคะ นี่นะคะนี้พอเทียนแข็งแล้วนะคะ เราก็เอา ดอกนี้นะคะ ประกอบลงไปนะคะข้างๆนะคะ ก่อนที่เราจะเอาตัวนี้ลงไปเราเทเทียนลงไปนิดนึงเพื่อให้มัน ยึดฐานไว้นะคะ หยดเทียนลงนิดนึงนะคะ รอบๆตรงนี้นะคะ นี่เราจะเอาสีฟ้าใส่สีชมพูนะคะ นะคะ วางลงตรงนี้เลยนะคะ จัดให้มันสวยงามนะคะ นี่นะคะ แล้วก็รอให้มันแข็งนะคะ เรียบร้อยแล้วค่ะ กระทงวันลอยกระทงนะคะ นี่นะคะ สามารถทำได้ง่ายมากเลยนะคะ นี่เราจะใส่สีชมพูนะคะ นี่นะคะ สีชมพูรอมันแห้งก่อน รอมันแข็งตัวก่อนนะคะ นี่นะคะ กระทง แค่นี้ก็เป็นแล้วนะคะ แล้วเราก็เอาธูปปักลงไปนะคะ ตอนที่มันยังไม่แข็งตัวมากนะคะ เทียน ก็เอาธูปปักลงไป3ดอกนะคะ นี่นะคะ แล้วก็เอาธูปปักลงไปนะคะ อันนี้มันยังไม่แข็งมากนะ เราปักลงไปข้างๆนี้นะคะ3ดอกนะคะ แค่นี้นะคะ ก็เป็นแล้วนะคะ กระทงนะคะ